มาละ นะ เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวผมกลับกล้องก่อน อันนี้แกะออกจากตลับแล้ว นะครับไม่ทราบชัดไหมเอ่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆขยาย นะซูม อย่างนี้ชัดแล้ว นะฮะอันเนี้ยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นพระที่สภาพผ่านการใช้บ้างนะครับนะฮะเราก็จะปรากฏ คือในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเนื้อหามวลสารหลักก็คือ เป็นพระเนื้อผงนะครับแต่ก็จะมีกรวดทรายบ้าง นะฮะบางองค์ก็มากบางองค์ก็น้อยแตกต่างกันไป นะครับแต่ที่สำคัญคือพิมพ์ทรง นะฮะพิมพ์ทรงของพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะฮะในเรื่องของพิมพ์ทรง อันเนี้ยนะฮะเราแคปไว้ดูกันได้นะครับ อันเนี้ยผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆที่มารับชมกัน นะฮะว่า พระประเภทนี้จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมได้เรียนไปว่าในยุคก่อนที่ผม เริ่มเล่นพระใหม่ๆเนี่ยจะหาส่องสักองค์หรือเห็น จาก โลกโซเชียลตอนสมัยก่อนก็ไม่ค่อยมีด้วยนะไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีสื่อพวกนี้ด้วยเราก็ดูแต่หนังสือนะฮะเล่นแต่พระเนื้อผงประเภทอื่นๆไป นะฮะแต่พอวันเนี้ยอย่างที่ผมได้บอกอะว่า ถ้าเราเปรียบเหมือนนักกีฬาเราก็พัฒนาไปเรื่อยนะครับ นะฮะสิ่งสำคัญคือถ้าแต่เราต้องพัฒนาให้ถูกทางด้วยนะครับ นะฮะอย่างเรา ไม่รู้เราก็ถามผู้รู้ที่เขารู้จริงๆนะครับอันเนี้ยเราก็จะ ได้ความรู้ที่แท้จริงนะฮะการเริ่มต้นที่ถูกต้องเนี่ย ปลายทางมันก็ถูกต้องนะครับแต่ถ้าเราเริ่มต้นที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยนะฮะเราก็จะไม่มีทิศทางในการสะสมเลย นะครับอันนี้เป็น ด้านหน้านะครับนะฮะด้านหน้าของพระองค์ดังกล่าวนะฮะเดี๋ยวผมพลิกด้านหลัง นะฮะ สักครู่นะครับเดี๋ยวขอประคองนิดหนึ่งอันนี้คือด้านหลัง นะฮะด้านหลังของ พระวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ก็มีหลายแบบอีกนะครับอย่างที่ผมได้เคยพูดในไลฟ์ก่อนๆนะครับอันเนี้ยก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งของหลังของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นะครับ นี่ลักษณะด้านหลัง เนื้อหาก็ สีสันก็เป็นองค์ประกอบบ่งบอกนะฮะถ้าเป็นพระที่สภาพเดิมๆไม่ผ่านการล้าง นะฮะ ถ้าเป็นพระที่ธรรมชาติ มายังไงอย่างนั้นอย่างที่ผมเรียนงี้ดีกว่ามายังไงอย่างนั้นไม่ถูกเปลี่ยนแปลงสภาพนะครับอันเนี้ย ก็สีสันก็เป็นตัวบ่งบอกเหมือนกัน ว่าเป็นพระแท้ นะครับ เนี่ยนี่คือลักษณะด้านหลัง นะฮะ นี่คือลักษณะ ด้านข้าง นะฮะด้านข้างค่อนข้างแน่น นะครับแต่บางองค์จะมีลักษณะเป็นหลุมๆได้บ้างอาจจะเป็นเกี่ยวเนื่องกับว่ามวลสาร ในช่วงที่เป็นการตัดขอบนะครับอาจจะครูดหลุดลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่ามีมวลสาร เม็ดผงบางเม็ดที่หลุดออกไปบ้างอะไรเงี้ยก็เกิดขึ้นได้นะฮะแต่องค์เนี้ย เป็นพระที่ขอบข้างค่อนข้างแน่นนะครับละเอียดแน่น นะครับ นะฮะ นี่ก็คืออีกข้างหนึ่ง นะครับ นะ ก็ถามว่า สภาพในยุคแบบนี้นะฮะในยุคนี้นะฮะสภาพแบบนี้ก็คงจะ พบเจอได้น้อยแล้วนะครับเอาว่าเป็นพระแท้ที่สมบูรณ์นะฮะ ผมเชื่อว่าที่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังจริงๆนะครับ คือสำหรับผมเนี่ยการแยกแยะ วัดระฆังกับบางพรมเนี่ย เราก็ให้ความแตกต่างกันอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ อันไหนคือวัดระฆังก็คือวัดระฆังนะครับอันไหนเป็นบางขุนพรหม ก็คือบางขุนพรหม นะฮะ เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นองค์หนึ่งนะฮะที่อยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าพระองค์แท้ๆจริงๆสำหรับพระพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนี่ยเป็นยังไง นะครับและอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ลักษณะของพิมพ์ทรงของ สมเด็จวัดระฆังมีหลายพิมพ์ทรง นะครับก็เป็นอย่างที่ ผมเรียนไป นะฮะอย่างเช่น นะฮะลักษณะองค์นี้นะฮะในมือผม นะฮะก็เป็นอีกโครงสร้างหนึ่ง นะครับองค์นี้ ก็เป็นอีกโครงสร้างหนึ่ง นะครับซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปว่า พระวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนี่ย มีหลายโครงสร้าง นะครับมีหลายแบบหลายพิมพ์หลายแม่พิมพ์ นะฮะ อันนี้ก็ถือว่า นะฮะเป็นข้อมูลความรู้ นะครับ นะฮะแล้วก็เดี๋ยววันหลังถ้าผมมีโอกาส ได้รวมหลายๆองค์ นะฮะพร้อมๆกัน ผมจะนำมาเปรียบเทียบให้ดู นะครับว่าลักษณะของเขาเนี่ย มีโครงสร้างประมาณไหนบ้างแต่คงไม่ได้ครบทุกแบบนะครับไม่ครบทุกแบบ นะฮะแต่ก็ได้เอามาให้ชมกันบ้างพอสมควร นะฮะถ้ามีโอกาส นะครับก็สำหรับ พระองค์ดังกล่าวเนี่ยนะฮะอย่างรูป ถ่ายนะเอารูปถ่ายนั้นมาดูเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปถ่ายในยุค50ปีที่แล้ว นะครับว่าเขามีลักษณะเป็นยังไง รูปเดียว เนี่ยนะครับเนี่ยรูปถ่ายเมื่อ50ปีที่แล้ว ซีดหมดแล้ว
ขาวดำ
นะฮะเป็นภาพขาวดำ นะฮะ เนี่ย พระองค์นี้ก็ถูกเก็บสะสมมานานนะฮะด้วยความ เขาเรียกว่าฮะด้วยความรักความหวงแหนนะฮะ ขนาด เจ้าของได้เสียชีวิตไปแล้วนะฮะก็ยัง ตกทอดมาถึงรุ่นลูกนะครับ นะฮะก็แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะเป็นในเรื่องของสมบัติผลัดกันชมนะครับก็ถึงจุดจุดหนึ่งมันก็มีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ผมเชื่อว่า พระแท้ จะให้ผ่านกาลเวลากี่รุ่นต่อกี่รุ่นนะฮะ เนี่ยผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าก็ยังเป็นพระแท้ นะครับรุ่นคุณพ่อไม่ปล่อย อย่างน้อยๆมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ปล่อยก็ยังได้เงินไปทำประโยชน์ที่มากกว่า นะครับอันนี้คือ การเก็บพระเครื่องก็การสะสมพระเครื่องก็เหมือนกัน ผมแค่อยากจะแนะนำว่าณวันนี้ถ้าทุกคนนะครับถ้าคนส่วนใหญ่นะฮะ สะสมพระเครื่องในแนวทางที่มันถูกต้องของวงการยอมรับเนี่ย เพราะว่านักสะสมพระเนี่ยหรือว่าผู้ที่ให้ความสนใจทางด้านพระเครื่องของประเทศไทยเนี่ย จริงๆแล้วเยอะมากนะครับ นะฮะการรวมตัวในงานประกวดแต่ละครั้งเนี่ย โอ้โหผมมองจากระยะไกลๆเนี่ยโอ้โหเหมือนการ รวมกลุ่มคน หลายๆพันคน นะฮะมารวมตัวกันเนี่ยผมเชื่อว่าและผู้ที่ไม่ได้เข้ามาร่วมในงานประกวดอีกฮะที่อยู่ทางบ้านผมเชื่อว่าในยุคสมัยเนี่ยวงการพระเครื่องเนี่ย มีผู้ให้ความสนใจไม่ใช่แต่ชาวไทยนะครับไม่ใช่แต่คนไทยอย่างเดียวชาวต่างชาติก็ให้ความสนใจ นะครับแต่เพียงแต่ว่า ถ้าเราทุกคนสะสม ในพระเครื่องที่มัน เป็นพระแท้นะฮะที่เล่นกันแล้วไปในแนวทางเดียวกันเนี่ยนะฮะสังคมวงการยอมรับเนี่ยนะทุกคนก็จะมีกำลังใจ นะครับกำลังใจที่จะเล่นนะฮะเก็บสะสม พระเครื่องเนี่ยเป็น ของสะสมที่แตกต่างจาก ของประเภทอื่นนะครับ คือเป็นคุณค่าทางใจมีพุทธคุณด้วย นะฮะอาจจะบางคนผู้ชายนะฮะผู้ชายเราเนี่ยก็อาจจะมีของสะสมไม่กี่อย่างหรอก นะครับอย่างนาฬิกาอย่าง ของอ c เซสซอรี่อย่างอื่นก็แล้วกันแต่ถามว่าถ้าผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องเนี่ยผมเนี่ย ชอบสะสม ของหลายอย่าง นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ย ก็มา ทุ่มเทที่พระเครื่องมากที่สุด นะครับเพราะผมเชื่อว่าอาจจะประเด็นแรกคือเป็นสิ่งที่ผมชอบด้วย นะครับเป็นสิ่งที่ผมชอบด้วยผมก็เลยอาจจะอยู่ หรือว่าสัมผัสกับเขาได้นานที่สุดนะครับแต่สิ่งอื่นๆเนี่ยบางที มีเข้ามาแล้วก็หยุดไปอะไรต่างๆแต่พระเครื่องเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นอะไรที่มันที่เป็นคุณค่าทางใจที่เราสะสมแล้วนะครับเรามีความสุขนะฮะกลับมาจากทำงานเย็นๆเราก็มานั่งดูนะฮะเนี่ยบางทีถามว่า บางคนบอกแหมก็ เราเก็บไว้แล้วเนี่ยก็ได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับแต่บางทีบางครั้งเนี่ยพระเครื่องเนี่ย ผมเชื่อว่า หนึ่งอาจจะเป็น ความชอบของแต่ละบุคคล นะครับ แต่ที่สำคัญคือถ้าเราเนี่ย นะฮะเก็บสะสมแล้วเนี่ย ถูกต้องและ ไม่ถูกหลอกเนี่ย นะฮะถูกทางเนี่ยนะฮะ เราก็จะมีกำลังใจที่จะเก็บ อย่างผมได้พระแท้ๆมาชิ้นหนึ่งเนี่ย มันก็สร้างความ ชุ่มชื่นให้หัวใจ นะครับว่าเราเนี่ยได้พระแท้นะฮะได้ไปเจอพระแท้ได้ไปเช่าพระแท้มาเก็บสะสมไอ้ส่วนเรื่องการที่เราจะ แบ่งปันกับใครหรืออะไรอันนั้นเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ นะครับว่าท่านจะอยู่กับเรานานขนาดไหน จะช้าเร็วขนาดไหนอันเนี้ยเราไม่สามารถที่จะกำหนดมันได้ นะครับนะฮะแล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือ เราก็มาเรียนรู้นะฮะเรียนรู้พระเครื่องให้มัน ได้ประโยชน์นะครับนะฮะสำหรับวันนี้เราก็ได้นำพระสมเด็จนะฮะมาให้ชมกัน องค์หนึ่งนะครับแล้วก็มีพระอีกประเภทหนึ่งนะฮะถ้าพอมีเวลาก็ชมกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับมีพระเครื่องประเภทหนึ่งที่เอามาให้ชมกันก็คือเป็นพระในชุดเบญจภาคีเหมือนกัน นะครับก็คือพระซุ้มกอ นะครับพระซุ้มกอสำหรับวันนี้ผมก็เคย ได้นำพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางอะไรพวกนี้มาให้ชมกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็มีช่วงระยะเวลาหลังๆเนี่ยก็ได้เช่า พระอีกพิมพ์หนึ่งนะที่เขาเรียกว่าพิมพ์ขนมเปี๊ยะ นะครับ เป็นพระของ เมืองกำแพงเพชรนะฮะที่จัดอยู่ในชุดเบญจภาคี พูดง่ายๆว่าก็เป็น พระพิมพ์เล็กที่สุดนะครับ นะฮะลักษณะ นะฮะก็จะมี พระอยู่ตรงกลางนะฮะแล้วมีปีกกว้างๆนะครับ ในคำนิยามของ สังคมวงการพระเขาก็ตั้งชื่อพิมพ์ว่าพิมพ์ขนมเปี๊ยะ นะฮะซึ่งตอนหลังเนี่ยผมก็เช่าได้ 2-3 องค์นะครับก็ยังเก็บรักษาอยู่ก็เลยจะนำมาให้พี่ๆเพื่อนได้ชมกันว่าลักษณะของพระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะเนี่ย มีลักษณะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวผมพลิกกล้องกลับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็น พระพิมพ์ พระซุ้มกอนะฮะเมืองกำแพงเพชรนะครับ พิมพ์ขนมเปี๊ยะ นะครับ เป็นพระที่ผ่านการใช้มาบ้างนะครับ นะฮะพระเมืองกำแพงเพชรเนี่ยแปลกนะฮะบางองค์ที่ไม่ได้ผ่านการใช้เลยเนี่ยฮะ นะฮะ ผิวพรรณดูอ่อนๆนะครับ ใหม่ๆอ่อนๆสะอาดสะอาด แต่บางองค์ที่ผ่านการใช้แล้วเนี่ยโอ้โหมิติเขาจะเปลี่ยนไปเลยนะฮะจะจัดมีความหนึกนุ่มของเนื้อ นะฮะ พระพวกนี้สวยๆองค์หลักล้านนะครับ นะฮะถ้าสภาพสวยๆนะฮะ ถ้าท่านใดมีนะฮะมีความข้องใจที่ไม่ทราบว่าพระของท่านแท้ถึงยุคไหมอะไรเงี้ยก็ส่งมาให้ทางเพจเราช่วยพิจารณาได้นะครับหรือว่าท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะปล่อยให้เช่านะฮะทางผมก็ยินดีนะครับยินดี นะฮะทั้งพระกลุ่มเบญจทั้งหมดนะฮะพระหลักๆยอดนิยมของวงการเนี่ยนะฮะทางเรายินดีรับเช่าอยู่แล้วนะครับนะขอให้พระของท่านเนี่ยเป็นพระแท้ที่สังคมวงการเนี่ยยอมรับกันแล้วกัน นะครับหรือว่าผมดูแล้วถูกใจก็แล้วกัน นะครับนะฮะนี่เป็นลักษณะด้านหน้านะครับพระพิมพ์ขนมเปี๊ยะเนี่ยฮะ นะฮะจุดสังเกตก็คือจริงๆขนาดถ้าเห็นองค์จริง ถ้าเราดูแค่ body ของ พิมพ์พระนะฮะไม่เกี่ยวกับปีกเกินด้านข้างนะครับพิมพ์พระเนี่ยก็จะเป็นถือได้ว่าเป็นไซส์ขนาดที่เล็กที่สุด เล็กกว่าพิมพ์กลาง นะฮะจะเล็กกว่าพิมพ์กลางหน่อย นะครับแล้วแม่พิมพ์ของเขาเนี่ยจะมีเนื้อนูนนะฮะลักษณะตรงมุม นะฮะมีตุ่มนะครับ นะฮะ ลักษณะเนี่ยวงการให้คำจำกัดความว่าเป็นพิมพ์ขนมเปี๊ยะ นะครับซึ่งเป็นพิมพ์ที่เจอได้น้อยนะฮะนานๆจะเช่าได้สักองค์ผมเช่าองค์ล่าสุดเนี่ยก็น่าจะ โอ้โห 2-3 ปีแล้วมั้งฮะแล้วก็มาได้เช่า พระ ชุดนี้นะครับ นะ อันนี้คือลักษณะด้านหลังนะครับ เห็นเนื้อหาไหมฮะโอ้เนื้อหาเขาเนี่ย จัดจ้านมากนะครับสำหรับพระ เมืองกำแพงเพชร นะฮะเป็นพระเนื้อละเอียดนะฮะมีแร่ดอกมะขามแดงๆนะฮะ แดงๆปรากฏบนผิวนะครับ นะแต่ของลอกเลียนแบบเนี่ยก็มีนะครับ ของที่ทำเลียนแบบเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาให้ใกล้เคียงแต่ ก็ยังไม่เหมือนนะฮะอันเนี้ยคือผมบอกได้เลยว่าถ้าเราพอจดจำนะฮะสีสันของพระได้นะครับอันเนี้ย คือเรามาไลฟ์ผ่าน Facebook เนี่ยดีอย่างหนึ่งคือสีสันความเป็นจริงขององค์พระเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นอน นะครับคุณเห็นแร่ดอกมะขามพวกนี้ไหมฮะ นะฮะเม็ดแดงๆนะครับเม็ดแดงๆเนี่ย นะฮะเนี่ย จะผสมอยู่ในเนื้อ นะครับ เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสังเกตได้นะฮะและที่สำคัญเนี่ยพิมพ์ทรงนะฮะแคปไว้ดูกันได้นะครับพิมพ์ทรง นะฮะ เนี่ย นี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ อีกองค์หนึ่งที่เป็นพิมพ์เดียวกัน นะครับ นะฮะ ให้ชมกัน นะครับ นี่ พิมพ์อีกองค์หนึ่ง นะฮะมีลักษณะ แม่พิมพ์นะฮะเดียวกันเลยมีเนื้อนูนๆนะฮะสองตำแหน่ง นะครับ พิมพ์ทรงองค์นี้ก็อาจจะกดเนื้อไม่เต็มบ้างพระโบราณนะฮะบางทีเขาก็ความพิถีพิถันในการสร้างก็คงจะไม่เหมือนพระยุคใหม่อะครับ นะฮะแต่ความมีคุณค่านะฮะก็ผมเชื่อว่าทุกท่านก็พอจะทราบดีกัน นะครับ นะนี่ก็เป็น อีกองค์หนึ่งนะครับวันนี้มีให้ชม3องค์ นะครับ อันนี้เป็นพระซุ้มกอ เมืองกำแพงเพชรนะฮะพิมพ์ขนมเปี๊ยะ นะฮะเนื้อหา กับ พระพิมพ์กลางหรือว่าพระพิมพ์ใหญ่ก็ใกล้เคียงกันหมด นะครับใกล้เคียงกันหมด นะฮะ ก็อาจจะต่างสภาพกันที่การใช้นะฮะสีสันอาจจะแตกต่างกันไปบ้างอยู่ที่ สภาพการใช้ที่ผ่านมากันแล้วกันนะฮะอันนี้ก็ ทุกองค์ก็คงจะไม่เท่ากันหรอกนะฮะ ในการที่แต่ละคนจะใช้มากใช้น้อยนะฮะหรือว่าบางองค์เก็บดีๆก็ผิวพรรณนวลเลยฮะนวลดูสะอาดสะอ้านเลยเหมือนพระใหม่ๆอันนั้นก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่สำหรับพระที่ผ่าน การใช้บ้างโดนเหงื่อบ้างแต่ส่วนใหญ่พระพวกนี้เป็นพระเก่าฮะที่เขาเรียกว่าอะไรฮะ เซียนพระในยุคเก่าๆเนี่ยเขาให้ความนิยม นะครับพระพวกนี้ พูดง่ายว่าจะมีคำล่ำลือมานานในเรื่องของพุทธคุณต่างๆนะฮะคนโบราณเขาก็นิยมใช้ นะฮะพระก็เลยอาจจะมีการ ผ่านการใช้มาบ้างสึกบ้างอะไรบ้างเล็กน้อย คือก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับพระเครื่องนะฮะเพราะสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็สะท้อนไปถึงความศรัทธาของคนเรานะครับที่คนไทยส่วนใหญ่จะไปไหนจะเดินทาง จะไปทำอะไรต่างๆก็คงต้องแขวนพระติดตัวไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมเชื่อว่ามันก็เป็นสิ่งที่ผูกพันกับคนไทยมานานนะครับอันนี้เป็นลักษณะด้านหลัง นะครับ นะฮะก็จะมีแร่ดอกมะขาม เยอะนะฮะพระเมืองกำแพงเพชรเนี่ยนะฮะเป็นพระที่แก่ว่านดอกมะขามนะฮะ พระทั้งพระลีลาเม็ดขนุนพระซุ้มกออะไรพวกนี้นะครับนะฮะก็จะมี นะครับถ้าพูดถึงวรรณะสีสัน นะครับของ พระซุ้มกอก็เนี่ยฮะ อันนี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่ นะครับ นะฮะเป็นพระพิมพ์ใหญ่ นะฮะเนื้อหามวลสารเหมือนกัน นะครับเพียงแต่ แม่พิมพ์ที่ต่างกันแค่นั้นเอง นะครับอันนี้ถือว่า เราก็ได้นำมาแชร์ความรู้เนาะแชร์ความรู้กันให้พี่ๆทุกท่าน ได้ชม นะครับท่านใดก็ถ้ามีข้อสงสัยนะฮะมีไหมเอ่ย ใน ข้อความเดี๋ยวนะฮะมีข้อสงสัยอะไรต่างๆก็ สามารถที่จะ สอบถามเข้ามาได้นะครับสอบถามเข้ามาได้นะฮะก็ ขอบพระคุณนะฮะ ทุกท่านนะฮะที่ได้มาร่วม พูดคุย นะฮะในวันนี้นะครับก็ เวลา เท่าไหร่แล้วเนี่ยนะ อ๋อก็ถือได้ว่าก็พอสมเหตุสมผล <laughs> นะฮะก็ถือได้ว่าสำหรับวันนี้ก็นะฮะเราก็ได้นำพระชิ้นหลักๆนะฮะมาให้ พี่ๆทุกท่านได้ชมกันนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็สำหรับ สังคมวงการพระเนี่ยคือถ้าเราได้ข้อมูลที่แท้จริงนะครับเราก็สามารถนำไปต่อยอดนำไปศึกษานะฮะให้มันมีแนวทางที่ถูกต้องนะครับเพราะผมเชื่อว่าไม่ใช่แต่ว่าเราจะมีความรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองนะครับแต่บางทีบางครั้งมันก็ก่อให้เกิดรายได้นะฮะในครอบครัวด้วยถ้าเรา ศึกษาแล้วเรามีความรู้นะฮะเราไปสามารถไปเช่ามาได้นะฮะไอ้ส่วนเรื่องเราจะปล่อยไหมหรือไม่ปล่อยนะอันนี้มันเป็นความพอใจของเรานะฮะซึ่งเราเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แต่ถ้าวันหนึ่งผมเชื่อว่า เราไปพบเจอไปฟลุกมาสักองค์เนี่ยอย่างพระสมเด็จเนี่ยนะฮะพิมพ์ใหญ่ องค์หนึ่งในยุคสมัยนี้ก็องค์หลักละเป็น10 ล้านนะครับสามารถปล่อยได้แน่นอนนะฮะท่านใดมีเนี่ยผมยินดีรับเช่าเลย นะครับถ้าผมดูแล้วถูกใจนะฮะสภาพสมเหตุสมผลนะฮะผมยินดีรับเช่านะฮะมี ก็ส่งรูปมาได้ นะครับ ผมพร้อมที่จะเดินทางไปเช่าเลยนะฮะถ้าองค์ไหนที่ผมดูแล้วถูกใจ นะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะฮะทั้งผู้ใหญ่ทั้งเพื่อนๆนะฮะที่เข้ามาชมนะฮะ ในไลฟ์ในครั้งนี้นะฮะก็ ขอบพระคุณ ทุกท่านมากแล้วเดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสมีพระเครื่องชิ้นหลักๆที่ผมได้เช่านะฮะได้เช่า เข้ามานะฮะที่ผมมองว่าเป็นประโยชน์ให้ได้เผยแพร่นะครับให้กับ พี่ๆทางบ้านนะฮะเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยได้ชมกันเนี่ยนะฮะผมก็จะนำมาให้ดูกันนะฮะถ้าอันไหนที่ ที่เป็นประโยชน์นะครับก็ผมเชื่อว่าที่ผมมาให้ชมเนี่ย ผมเชื่อว่าเราสามารถเอาไปเรียนรู้ไปต่อยอดได้แน่นอนนะฮะถ้ามีลักษณะแบบนี้มีโอกาสแท้ไปมากกว่าครึ่งแล้วล่ะนะครับก็ฝากให้พี่ๆก็ทุกท่านนะฮะเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยได้นำไปเรียนรู้ต่อยอดกันในส่วนที่เราได้ไปพบเจอเป็นประสบการณ์ตัวเองนะครับสิ่งนี้ที่เรามาถ่ายทอดกันเนี่ยก็สามารถที่จะไปช่วยได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอเวลาก็พอสมควรนะพอสมควรแล้วล่ะนะฮะก็รบกวนเวลานะฮะของทุกท่านแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้านะฮะถ้ามีพระอะไรที่มีความน่าสนใจที่ผมคิดว่านำมาเผยแพร่แล้วนะครับเป็นประโยชน์กับผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องเนี่ยผมก็จะนำมานะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอรบกวนเวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับและเดี๋ยวคราวหน้านะฮะวันเสาร์อาจจะเว้นสักเสาร์หนึ่งและอีกเสาร์หนึ่งเดี๋ยวเอาอาจมาเจอกันนะฮะถ้ามีพระอันไหนชิ้นทีเด็ดยังไงเดี๋ยวจะเอามาให้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะ